สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับนะครับการวางระบบน้ำนะครับ ในสวนนะครับ อันนี้จะเป็นประสบการณ์ตรงนะครับ ที่ผมใช้เลยนะครับ ถามว่าในส่วนของ PE กับท่อ PVC ตัวไหนดีกว่ากันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัว PVC ดีกว่านะครับ ที่ผมใช้มาจากประสบการณ์ของผมแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงบอกว่า PVC เนี่ยดีกว่านะครับ ก็ที่ให้เหตุผลว่า PVC มันดีกว่าก็คือมันทนนะครับ แล้วก็มันทำแล้วมันจบนะครับ ครั้งเดียวเลยมันจบ ต้นทุนก็ไม่ต่างกันมากนะเพื่อนๆ เราอาจจะคิดว่าตัว PE มันถูกใช่ไหมม้วนหนึ่งประมาณสามร้อยนะครับ ท่อนะครับ ท่อนละสามสิบบาท ซื้อก็ได้สิบท่อนเหมือนกันนะนะครับสิบท่อนท่อนหนึ่งท่อนละหกท่อนละหกเมตรนะครับ ท่อนละหกเมตรก็เกือบหกสิบเมตรเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ ไม่ได้น้อยนะ ท่อ PVC บวกกับข้อต่อนะครับ แล้วก็พวกข้องอฝาปิดอะไรพวกเนี้ยนะบวกบวกลบแล้วมันก็เท่าๆกันนะกับราคา PE นะครับ แต่บอกเลยว่า PVC เนี่ยทนกว่าเยอะทำครั้งเดียวแล้วมันจบนะครับเป็นประสบการณ์นะ ผมขอใช้คำว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับ ในการทำของผมในส่วนของผมแล้วกันผมผมว่าในส่วนของท่อ PVC ดีกว่าครับทำแล้วมันจบอ่าเริ่มแรกนะครับ บอกเลยว่าผมก็ใช้ PE มาก่อนนะครับ เริ่มแรกจริงๆ ตอนทำสวนเลยเนี่ยผมใช้ท่อ PE นะครับแต่ปัญหามันเยอะครับ มันแตกมันรั่ว มันขาดมากอะไรแบบเนี้ยต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าในส่วนของ PVC เนี่ยทำครั้งเดียวแล้วมันมันจบไปเลยนะครับเพื่อนๆ เราไม่ต้องมาตามแก้ปัญหาวันๆก็เดินมาแค่เปิดวาล์วน้ำแค่นั้นจบนะครับอ่ะอันจบไปแล้วเนาะว่า PVC ดีกว่านะครับสำหรับใครที่กำลังเลือกใช้งานอยู่นะครับ บอกเลยว่าทำ PVC นะครับ จบนะครับ PE ปัญหามันจุกจิกครับผม ทั้งข้อต่อทั้งอะไรพอเวลาเป็นปัญหามามันหาซื้อยากครับผม สู้ PVC ไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้ผมเพิ่มให้อีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ อ่าเพื่อนตัว หัวสปริงเกอร์นะครับที่ ผมได้ใช้งานอยู่นะครับ จะเป็นตัวไมโคร นะครับ แล้วก็ เราใช้ข้อปิดนะครับ ฝาปิดท่อเนี่ยปิดเอาไว้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้สว่านเจาะเข้าไป นะครับนะ สว่านเจาะเข้าไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เอาตัวไอ้ หัวสปริงเกอร์ไมโครนี่ดันเข้าไปเลย นะครับ ที่ผมใช้อยู่จะเป็นตัวนี้นะครับ สาเหตุที่ผมไม่ใช้ตัวใหญ่นะครับ ก็คือ ตัวใหญ่ มันเปลืองน้ำนะครับ แล้วก็ ปริมาณน้ำแถว สกลนครเรามันมันหายากนะครับ คือ ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ คือคิดว่าน้ำจะพอนะครับ แต่พอเราปลูก เอาเข้าจริงๆนะครับ มันไม่พอนะเพื่อนๆถ้าเราจะรดทุกวันหรือรดทุก เอาง่ายๆเดือนละ สองสาม ครั้งแล้วกันนะครับ เราจะรู้สึกว่ามันเปลืองน้ำนะครับ ดังนั้นเวลาเรามาใช้ตัวหัวตัวเนี้ยนะครับ จะ ช่วยลดปริมาณน้ำได้นะครับ แล้วก็มันก็เพียงพอกับต้นไม้ที่อยู่ในสวนของเรานะครับ ตัวนี้ นะ ผมจะใช้เป็นหัว ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวไมโครนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ สำหรับระยะนะครับ ระยะในการที่เราจะติด นะครับ ตัวหัวสปริงเกอร์ของผมก็ เป็นสับฟันปลานะครับ ระยะประมาณสิบเมตรนะครับ ต่อหัวนะครับ ที่จะติดไว้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการวางต้นไม้ของเรานะครับ คืออันนี้ผมวางซ่อมกลางไปด้วยนะครับ อ่าก็คือ เช่นตรงนี้นะครับ เป็นระยะ ของต้นไม้ที่มีต้นขนุนอยู่ แล้วก็คั่นด้วยต้นกล้วย เสร็จปุ๊บไกลๆนู่นก็จะมีต้นขนุนอีก นะครับ อ่า เป็นระยะสิบเมตร แล้วก็คั่นด้วยต้นกล้วย เสร็จปุ๊บในระยะสิบเมตรนะครับ ผมก็มาคั่นด้วยต้นไม้แถวกลางอีก นะครับ นี่ก็เป็น ตัวอย่างนะครับ เวลาที่ผมเปิดน้ำนะครับ ก็เขียนว่า เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับ แต่ก็กระจายน้ำได้ ดีนะครับ แล้วก็ มันเวลามันกระจายน้ำเนี่ยมันจะ ไม่เสียมากนะครับ แล้วก็มันจะ คือมันตรงมันจะอยู่บริเวณโคนต้นพอดี นะครับ ตัวถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ต้องรู้สึกว่าเสียดายน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะกระจายไปทั่วเลย นะครับ แต่เนี้ยมันจะเฉพาะจุดนะครับ จะช่วยในการที่เราจะบริหารจัดการน้ำได้ดีขึ้น นะครับผม น้ำของเราก็จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นนะครับ